ผมไปจัดแว่นปราด้ามาให้คุณแม่นี่
นี่
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ของขวัญด้วย
ไปก่อน
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์คุณแม่ก่อน
พ่อจ๋ากินเบียร์เยอะ
โอ้ตั้งแต่ตอนเย็นเลยเหรอ มาทุกคนฮะตอนนี้หลังจากที่เราไปซื้อของให้คุณมาลาเข้ามาเนี่ยผมไปจัดแว่นปราด้ามาให้คุณแม่นี่ป่ราด้าลงเกลือล็อกสี่หลวงพ่อปากแดง
นี เอาเดี๋ยว
เอาแล้ว
รอบที่แล้วก็ของปลอมอะ
โดนตำรวจอีกแล้ว <laughs> นี่ The Next บอกเลยเพราะว่าร้านนี้เราดูเขาบ่อยแล้วเขาจัดให้เราคือทุกคนรู้ป่ะผมกลับมาที่นี่ปุ๊บคือพ่อบอกว่าพ่อก็รับแขกตั้งแต่หัวค่ำแล้วนี่ขึ้นไปบนห้องแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปปลุกกัน
แต่เขาต้องขึ้นไปปลุกเลยฮะ
นี่ เพราะนี่แม่กำลังจะ birthday โอเคโอเคเดี๋ยวเข้ามา
อ่าอ่า
Birthday to you Happy birthday to you
โอ้ยดับ
เดินมาก่อนเดินมาก่อน เดินมาเร็ว
To you. Happy birthday, happy birthday.
เขาอยาก
ดูเค้กด้วยดูเค้กด้วย
เฮ้ยเบียร์
รอบสองนะครับวันนี้ขอต้อนรับน้องโหงวเฮ้งด้วยนะครับเซอร์ไพรส์คุณแม่เลยนะครับ
เออ
มีความสุขมากๆนะครับคุณแม่นะครับคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับวันเกิดมาลานะครับ
โอ้ยมันลมอ่ะ
วันนี้ลูกทั้ง3คน พร้อมหน้ากันเลยนะครับโอเค
พี่พี่โต้ พี่โต้มา
Happy birthday to you.
เอาคืนเจ้าของ เอาคืนเจ้าของ
โอ้ย
คุณแม่
เอาเปล่าเปล่า
ไม่ จุดให้เมย่าด้วย แม่เป่าแม่เป่าแม่ย่าเป่า
เมย่าเป่า
โอเค
โหโงเฮงมานี่เซอร์ไพรส์สุดเลย
นี่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ของขวัญด้วย
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์คุณแม่ก่อน
มีไม้มีไม้ต้องเอาไม้ก่อนเอาไม้ก่อน
ผ่านไปประมาณเกือบเดือน ก็ยังยิ้มเหมือนเดิม
ยังไม่ถึงเดือนยังไม่ถึงเดือน
นะจริงๆ ไม่ถึงเดือนหยอกเล่นหยอกเล่นไม่กี่อาทิตย์หรอกบอกต่อหน้ากล้องนะ อ่ะก็ขอ happy birthday กับคุณมาลานะฮะ ก็ตึงนิดตึงหน่อย
ไม่คุณมาลาหรือแม่มาลา
คุณแม่มาลาของผมเอง
โอเค
ตึงนิดตึงหน่อยเราก็จะยิ้มให้กันตลอดนะแล้วก็จะมีนี่วันนี้ซื้อของขวัญมาแว่นตาเห็นคุณแม่ชอบ
จริงเหรอจริงเหรอ
ไม่เอากับคุณแม่ไปเยอะไง
ใช่ก็เอาหลุยของคุณแม่มาใส่วันนี้เลยซื้อปลาด้ามาให้
ไม่ ไม่ไม่ ไม่ใช่ ไม่ล็อกห้องเมื่อไหร่นะโดนไป3 อัน 4 อัน
เอ้ยคุณแม่ลิ้นพันหน้าแดงๆนะวันนี้ อ่ะขอบคุณทุกคนด้วยนะที่มาวันนี้ผมก็ตั้งใจมาเดี๋ยวขึ้นไปปลุกพ่อก่อนเอ้ยพ่อแอบมองอยู่น่ะอ้าว
เฮ้ยพ่อลงมาลง
อ่ะ happy birthday คุณแม่หน่อย
มาลงมาลงมา
Happy birthday to you
ไหนคุณแม่เปิดแล้วคุณแม่ใส่แว่นให้ดูหน่อย
แม่เปิดเร็ว
คุณแม่
เขาบอกต้องให้ดูหน่อยให้ดูหน่อย
คุณแม่ด้วย
เดี๋ยวเสร็จตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวผมจะเอากล้องขึ้นไปตามพ่อข้างบน
ไปตามรถไปตามรถไปตามรถ
เออ
ใส่เลยใส่เลย
ดูดิ
ใส่เลยใส่เลย
ใครปิดไฟอ่ะใครปิดไฟ ใครปิดไฟวะใครปิดไฟ
สวยสวยสวย
ธรรมดาอีกแล้ว
พี่เข้าใจเรื่องเข้ากับคุณแม่มาก
เข้าไหม
สวยสวย
ปีแล้วให้ตุ้มหูเพชรนะแล้วปีนี้ลดคอร์สลงมานิดนึงเศรษฐกิจไม่ดี
สวยมากเลยอ่ะ
ปีแล้วให้ตุ้มหูเพชรไป
อ๋อใช่ใช่เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
โอเคครับขอบคุณทุกคนมากฮะขอบคุณทุกคนมาก
Happy birthday to you
ไปเดี๋ยวขึ้นไปตามพ่อข้างบนพ่ออยู่บน ขึ้นไปตามพ่อก่อน พ่อจ๋าหลับแล้วเหรอพ่อจ๋าเมาเหรอ ฮะ โอ้โหดูนี่พ่อจ๋ากินเบียร์เยอะด้วย
พ่อจ๋า พ่อจ๋า
คุณก่อนเขาเป็น birthday กันทำไมคุณรับแขกตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยตั้งแต่4 โมงเย็นมั้ยเนี่ย
ทำไมไม่ happy birthday
อุ้ยอายเขาเนี่ย
พ่อจ๋าทำไมฟันอย่างนั้นเมีย
เออ
เมียพ่อจ๋าฟันยังไงดูดิ
แม่จ้าค่ะแม่ย่าบอกว่าพ่อจ๋าทำไมถึงขึ้นนอนเร็วอย่างเงี้ยคะ
ไม่ happy birthday ก่อนเหรอ พ่อจ๋ากินเบียร์เยอะ
เฮ้ยตั้งแต่ตอนเย็นเลยเหรอ ไม่เจอตั้งนานตัวอย่างโตอ่ะเว้ยแม่ย่า มา นี่มานี่ นอนพักอันนี้ก็เรียกว่าพักสายตา
พักสายตาเถิดนะคนดี
อะไรเนี่ย
มาปลุกถึงห้องเลยแล้วเขาคุณให้ดอกช่อดอกไม้เขาเลยครับคุณพงศักดิ์
โอ้ยให้ช่อดอกไม้เข้าไปเลยแล้วก็จับไอ้ยกล้อมา
นี่ยิ้มแป้นดูตอนนี้ ยิ้มแป้นนี่ซื้อของมาให้เขายิ้มแป้นโอ้โห เรียกตัวก่อนคนหาว่าเอ้ยทำไมพ่อไม่อยู่พ่ออยู่แต่ว่าพ่อหลับไปตั้งแต่ประมาณ2 ทุ่ม
เรียกว่าไปพัก
เรียกพักสายตา มานี่เดี๋ยวผมพาโหงวเฮ้งเข้าไปด้วยโหงวเฮ้งลุงป้อมยาม
อันนี้จากช่องเลยนะ
จากช่องลุงป้อมยามแต่ช่วงนี้ไม่อัพคลิปเป็นลุงป้อมยามช่วงนี้เขาเป็นโปรดิวเซอร์แล้ว
นี่ แต่ช่วงนี้แบบว่ายืนทำใจแป๊บนึง
ขอพาลูกชายคนโตเข้าไปหน่อยลูกชายไม่ได้เจอแม่นาน ไป พาโหงวเฮ้งมา โหงวเฮ้ง จู่ๆไฟก็ดับ
ก็ซื้อเขา 3,000 เนี่ย 3,000 เนี่ย
ไฟเนี่ยเหรอ
เขาบอกว่าสะใภ้เมีย
3,500 คุณพ่อต่อ 3,000
ไม่เขาบอกสะใภ้เมีย
แต่ตะกี้ปัญหานึกว่าแบบไฟดับอ๋อไปปิดไฟเพื่อที่จะโชว์ไฟข้างบน ใครที่ดูสินแจ้งตะแคงฮาเดี๋ยวเจอติเติมเต็ม
เออ
อันนี้ฮาเหมือนกัน เดี๋ยวไปเจอกับสินแจ้งนะ
เมื่อไหร่อ่ะ
เมื่อไหร่เดี๋ยวนัดกันเพราะว่าสินแจ้งตะแคงฮาเขาเลี้ยงพี่มิกมานะนี่เลี้ยงผมมานะ แต่ว่าตอนนี้โตทันละ ไอ้ว่าแต่มีกัญชาไหมวันนี้ วันนี้ไม่ได้พกมา
ไม่ได้พกแต่ก่อนเคยดูดแต่ก่อนเนี่ยเคยดูด
เหรอ เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้หลานดูดแทนแล้ว
ไปดีกว่า ไปแล้ว เดี๋ยวก็บินกันหมดหรอก
แต่ตอนนี้มันเสรีแล้ว
เสรีแล้วเสรีแล้วก็แต่อย่าลืมต้องใช้อย่างถูกวิธีแล้วก็อย่าลืมเขียงพี่เท่งด้วย
อืม เออ
มีสต็อกตลอดนะครับใครอยากได้ก็ยังสั่งได้อยู่นะสติ๊กเกอร์ นี่พร้อมแถมพร้อมวันนี้เลยขายของแล้วขายไม่ได้ขายของเดียวด้วยขายเขียงด้วย
เขียงด้วย
อ้าวนี่ครับซอยทุกที่ happy ทุกเวลา
อุ้ยสโลแกนก็น่าซื้อแล้วครับผม
นี่ครับแถมสติ๊กเกอร์กับเสื้อด้วยฮะ
มีโลโก้ด้วยฮะเป็นหน้าพี่เท่งด้วย
สุดยอดครับไปก่อนครับต้องไปขายของก่อนนะ
ไปก่อนขอให้ขายให้รวยๆเฮงๆครับผม
วันนี้ผมมีสิ่งหนึ่งอยากมาฝากกับทุกคนนะครับนั่นคือ
ขายดีด้วย
เสื้อนี่ แล้วก็ในช่วงเสรีก็เลยขายเขียงด้วย ซอยทุกที่อารมณ์ดีทุกเวลา เขียงพี่เท่งนะ
สั่งได้ครับสั่งได้มีเสื้อด้วยพร้อมเสื้อด้วย
สั่งที่ไหนแล้วอ่ะ
สั่งได้ที่เพจเท่งเถิดเทิงแล้วก็เพจแก๊งแบดนี่วันนี้
เพจแกงแบท
สั่งที่เท่งเถิดเทิงแฟมิลี่แล้วก็
เดี๋ยว
เพจแกงแบดนะ
แก๊งแบด ฝากสติ๊กเกอร์ด้วยวันนี้แจกสติ๊กเกอร์ด้วยครับ
เอาเนี่ยนะ
แต่ฝากให้ด้วยครับ
มีแจกสติ๊กเกอร์เลยนะ
ทำช่วงนี้ทำ PR อยู่ฮะ
อุ้ยอามาทางนี้เลยต้องเฮงไปทางนี้
เดี๋ยวพ่อจ่ายเฮ้ยช่วงนี้ผมบอกเลยออเดอร์เขียงผมนี่แบบว่าทะลุ200-300 อันแล้วนะคุณพูดเป็นเล่นนะขายเขียงกันแล้วช่วงนี้
คือชั่วโมงนี้คือชั่วโมงขายของนะ
ลุงนี่ครับนี่ครับนี่ครับ ลุงสู้ๆไปสั่งกันได้ครับไปสั่งกันได้ เดี๋ยวเราไปกันก่อนเมื่อกี้เขา happy birthday คุณแม่ไปแล้วฝากด้วยใครอยากได้สติกเกอร์ซื้อพร้อมเขียงเขียงอย่างเดียว360 แต่ถ้าเสื้อ 590ซื้อคู่กันเท่าไหร่
เสื้อ 590 850
ถูกผมบอกเลยเอาไปซอยผักก็ได้ซอยอะไรก็ได้ใช่ไหมฮะ
เข็มปะ
เค็ม เค็มปึ๊ดเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้นี่ต้องเข้าแล้วไออาบน้ำหมา คลิปหน้าต้องมีแล้วเอาฝากด้วยนะฮะใครชอบแบบว่าคลิปครอบครัวแบบว่า
อืม
Family Trip แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
อืม
ไม่ได้หาฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่หน่อย
ทำไมที่หลัง
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อย
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
โอ้โหไม่ได้ รีบเล่าเพื่อนมาอ่ะฝากด้วยนะฮะใครที่ชอบคลิปแบบว่า Family อย่างเงี้ยก็ รอติดตามกันเราจะมีอัปเดตทำอะไรเราทำอะไรก็จะอัปเดตเรื่อยๆแล้วกันช่วงนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์แบบครอบครัวเดี๋ยวมี
อืม
คอนเทนต์กับคนอื่นอยู่เดี๋ยวมีเรื่องโต๊ะสนุกที่เราจะเอาเข้าภารกิจเอาเข้าให้พ่อให้ได้ เอาโต๊ะสนุกเข้ามาที่บ้านสวนให้ได้
อันนี้ก็คือภารกิจแรก
ภารกิจเลยแล้วเดี๋ยวเรารอเลยว่ามันจะเกิดขึ้นไหมใครช่วยมากดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
อ่า
sub ให้ผมด้วยนะให้เขาหน่อยเพราะว่าแม่ยังไม่อนุมัติ
อืม
รอคุณแม่อนุมัติเพราะว่าพ่อจะได้ไม่ไปแทงที่อื่นแล้วแทงสนุกอยู่บ้านชิวๆฝากด้วยใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ไปแล้วครับ
อืม
let's go let's go.